Hotline Thailand.
สายตรวจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน องค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินการตามภารกิจจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวมสำหรับการกำจัดน้ำเสียภายในเขตพื้นที่จัดการน้ำเสีย โดยได้มีข้อตกลงร่วมกับเทศบาลเมืองสามพราน จังหวัดนครปฐม ในการจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียรวมเทศบาลเมืองสามพราน เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งองค์การจัดการน้ำเสียได้ออกแบบก่อสร้างศูนย์บริหารจัดการคุณภาพน้ำเทศบาลเมืองสามพรานแล้วเสร็จ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ภายในพื้นที่ศูนย์บริหารจัดการคุณภาพน้ำได้ออกแบบเป็นระบบบำบัดน้ำเสียใต้ดิน พร้อมติดตั้งเครื่องจักรอุปกรณ์ เพื่อทำการบำบัดน้ำเสีย พื้นที่ด้านบนจัดทำเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมกลางแจ้ง ซึ่งเป็นการพัฒนารูปแบบระบบบำบัดน้ำเสียให้อยู่ร่วมกับประชาชนได้เป็นอย่างดี รวมทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ออกกำลังกายของประชาชนในชุมชน รวมทั้งมีการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้ว ได้มาตรฐานกลับมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม ล่าสุดคณะกรรมการการประปานครหลวง นำโดยนายวีรวัฒน์ยมจินดา ได้เข้าเยี่ยมชมกิจกรรม โดยมีนายวิรัตน์ ภมรรานนท์ รองผู้อำนวยการปฏิบัติการ และเจ้าหน้าที่ขององค์การจัดการน้ำเสียร่วมให้การต้อนรับค่ะ
Hotline Thailand.